คัดเน้นๆ3ตัวบนตรงๆงวดนี้1 กุมภาพันธ์ 65คำเตือน ช่องเราเป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจ ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูนะครับแนวทางเลขดับร้อย 10 หน่วยบนนะครับ สายแข็งนะครับงวดนี้ พร้อมกับคัดเน้นๆนะครับ3ตัวบนตรงๆนะครับงวดนี้ท้ายคลิปนะครับ ห้ามพลาดนะครับ มาดูใบแรกนะครับ แนวทางเลขดับร้อยบนนะครับ ของอาจารย์อินทร์เทวนคร งวดที่แล้วนะครับ อาจารย์อินทร์นะครับ ให้ดับร้อยบน8 และ 9 นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกร้อยบนงวดที่แล้วออก 1 นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้อาจารย์อินทร์นะครับ ให้ดับร้อยบนมานะครับ 3 และก็ 1 นะครับ ไม่มี 3 ไม่มี 1 มาหลักร้อยบนนะครับงวดนี้ของอาจารย์อินทร์เทวนคร เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับร้อยบนของแอดดาว งวดที่แล้วนะครับแอดดาวให้ดับร้อยบน 8 ดับผ่านนะครับหวยออกร้อยบนงวดที่แล้วออก 1 ตามกันต่อนะครับวันนี้แอดดาวนะครับ ให้ดับร้อยบนงวดนี้ให้ดับ 1 นะครับ ไม่มี 1 มาหลักร้อยบนนะครับวันนี้ของแอดดาว เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับ กับเลขดับร้อยบน 1 นะครับงวดนี้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับร้อยบนนะครับ ของ กลุ่มรักกันพารวยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ กลุ่มรักกันพารวยให้ดับร้อยบน 8 ดับผ่านนะครับหวยออกร้อยบนงวดที่แล้วออก 1 นะครับ ตามกันต่อนะครับวันนี้กลุ่มรักกันพารวยนะครับ ให้ดับร้อยบนงวดนี้ให้ดับ 0 นะครับ ไม่มี 0 มาหลักร้อยบนนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ขดับร้อยบนนะครับ ของกลุ่มรักกันพารวย ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับร้อยบนนะครับ ของแอดมาแมราศีกันนะครับ งวดที่แล้วนะครับ จานให้ดับร้อยบน 1 นะครับ หลุดนะครับหวยออกร้อยบนงวดที่แล้วออก 1 ตามกันต่อนะครับงวดนี้ จานมาแมราศีกันนะครับ ให้ดับร้อยบนงวดนี้ให้ดับ 9 นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกระดับร้อยบน9นะครับของแอดมาแมราศีกันนะครับวันนี้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับร้อยบนนะครับของเฮียโกนะครับหรือดับร้อยบนหมูป่า งวดที่แล้วนะครับเฮียโกให้ดับร้อยบน046นะครับดับผ่านนะครับหวยออกร้อยบนงวดที่แล้วออก1ตามกันต่อนะครับวันนี้เฮียโกนะครับให้ดับร้อยบน1 3 5แล้วก็6นะครับวันนี้ไม่มี1ไม่มี3ไม่มี5ไม่มี6มาหลักร้อยบนนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกระดับร้อยบน หมูป่านะครับวันนี้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับร้อยบน ของแอดชนะพล งวดที่แล้วนะครับแอดชนะพลให้ดับร้อยบน6ดับผ่านนะครับหวยออกร้อยบนงวดที่แล้วออก1ตามกันต่อนะครับวันนี้แอดชนะพลนะครับให้ดับร้อยบน8นะครับงวดนี้ ไม่มี8มาหลักร้อยบนนะครับของแอดชนะพลเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับร้อยบนนะครับสายแข็งนะครับงวดที่แล้วนะครับจานให้ดับร้อยบน6นะครับ ดับผ่านนะครับหวยออกร้อยบนงวดที่แล้วออก1ตามกันต่อนะครับวันนี้จานให้ดับร้อยบนมานะครับให้ดับร้อยบน8และก็7นะครับ ไม่มี8นะครับไม่มี7นะครับมาหลักร้อยบนนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับ10บนนะครับ ของเฮียโกนะครับหรือดับ10บนหมูป่านะครับงวดที่แล้วนะครับ อาจารย์ให้ดับ10บน0 4 6 7 9นะครับดับผ่านนะครับ หวยออก10บนงวดที่แล้วออก5ตามกันต่อนะครับวันนี้เฮียโกนะครับให้ดับ10บน0 2 3 6 8แล้วก็9นะครับ ไม่มี0นะครับไม่มี2ไม่มี3ไม่มี6ไม่มี8ไม่มี9นะครับ มาหลัก10บนนะครับงวดนี้ของเฮียโกนะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับกระดับ10บน ของหมูป่านะครับงวดนี้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับ10บนนะครับของบาย K13 นะครับ งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับ10บน9นะครับดับผ่านนะครับหวยออก10บนงวดที่แล้วออก5ตามกันต่อนะครับงวดนี้ แอด K13 นะครับให้ดับ10บนงวดนี้ให้ดับ2นะครับ ไม่มี2มาหลัก10บนนะครับงวดนี้ของแอด K13 เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับ10บนนะครับ9ปีครึ่งนะครับ เครดิตของจารย์มาแม่นะครับงวดที่แล้วนะครับจารย์ให้ ดับ10บนนะครับ4 7นะครับดับผ่านนะครับหวยออก10บนงวดที่แล้วออก9ตามกันต่อนะครับวันนี้จารย์ให้ดับ10บนมานะครับวันนี้0แล้วก็0นะครับไม่มี0มาหลัก10บนนะครับงวดนี้ ของจารย์มะแม่ราศีกันนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับ10หน่วยบนนะครับ2ปีครึ่งนะครับ ของจารย์มะแม่นะครับงวดที่แล้วนะครับจารย์ให้ดับ10หน่วยบนนะครับ0นะครับดับผ่านนะครับหวยออก10หน่วยบนงวดที่แล้วออก5
9
ตามกันต่อนะครับงวดนี้ จารย์มะแม่ราศีกันนะครับให้ดับ10หน่วยบนนะครับงวดนี้ให้ดับ6นะครับ ไม่มี6มาหลัก10หลักหน่วยบนนะครับงวดนี้ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับ10บนนะครับ ของอาจารย์พิมมี่งวดที่แล้วนะครับอาจารย์ให้ดับ10บน8นะครับดับผ่านนะครับหวยออก10บนงวดที่แล้วออก5ตามกันต่อนะครับงวดนี้แอดพิมมี่นะครับให้ดับ10บนงวดนี้ให้ดับ8นะครับ ดับ8เหมือนเดิมนะครับงวดนี้ ของแอดพิมมี่นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับกับเลขดับ10บนนะครับ ของแอดพิมมี่นะครับงวดนี้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับ10หน่วยบนสายแข็งนะครับของจารย์โกสัมพี งวดที่แล้วนะครับจารย์ให้ดับ10หน่วยบน4นะครับดับผ่านนะครับหวยออก10หน่วยบนงวดที่แล้วออก59ตามกันต่อนะครับงวดนี้ จารย์โกสัมพีนะครับให้ดับ10หน่วยบนงวดนี้ให้ดับ4นะครับ ไม่มี4มาหลัก10หลักหน่วยบนนะครับงวดนี้ ของอาจารย์โกสัมพีนะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับ10หน่วยบนสายแข็งนะครับของผีแดงนะครับกับนักรบอิสระนะครับ งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับ10หน่วยบนนะครับ6นะครับดับผ่านนะครับหวยออก10หน่วยบนงวดที่แล้วออก59ตามกันต่อนะครับงวดนี้ จานให้ดับ10บนนะครับงวดนี้ให้ดับ2นะครับแล้วก็ให้ดับหน่วยบนงวดนี้ก็ให้ดับ2นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับก็เลขดับ10หน่วยบนสายแข็งนะครับงวดนี้ ถัดมานะครับเป็นแนวทางเลขดับหน่วยบนนะครับของผีน้อยนะครับหรือดับหน่วยบน7ปีครึ่งนะครับ งวดที่แล้วนะครับจานให้ดับหน่วยบน120นะครับดับผ่านนะครับหวยออกหน่วยบนงวดที่แล้วออก9ตามกันต่อนะครับวันนี้จานให้ดับหน่วยบนมานะครับ5 7 2นะครับไม่มี5ไม่มี7ไม่มี2นะครับมาหลักหน่วยบนงวดนี้นะครับเก็บไว้เป็นแนวทางอีกใบนะครับ ก็สรุปเลขคงเหลือนะครับงวดนี้ คงเหลือ100บนนะครับ2แล้วก็4นะครับ แล้วคงเหลือ10บนนะครับงวดนี้1นะครับ5แล้วก็7แล้วก็คงเหลือหน่วยบนนะครับงวดนี้0 1 3 8 9นะครับ เอามาจับคู่กันนะครับ ก็จะได้นะครับงวดนี้ก็จะได้100บนนะครับ2แล้วก็4นะครับ และแอดจะจับคู่2ตัวบนให้นะครับวันนี้ตรงๆนะครับก็จะได้นะครับ1 0 1 1 1 3 1 8 1 9 5 0 5 1 5 3 5 8 5 9 7 0 7 1 7 3 7 8แล้วก็79นะครับก็จะได้2ตัวบนตรงๆนะครับไม่ต้องกลับนะครับ ประจำงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เก็บไว้เป็นแนวทางนะครับก็เลขสรุป คงเหลือ3ตัวบนนะครับงวดนี้ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับก่อนอื่นนะผมอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ลง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ